สนับสนุนความจ้าโดย ผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้ก
คุณผู้ชมกลับมาจ้อกันในช่วงนี้เอาแล้วสิ
ครับ อะไรอะไรอะไร
ยู เอฟ โอ ไงที่คุณขายคุณผู้ชมเอาไว้อ่ะ
อ่า ยู เอฟ โอ
อ่า ยู เอฟ โอ <laughs> ใช่ ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาอะ แหงนหน้าขึ้นมาดูบนท้องฟ้า
ยังไงต่อ
แล้วมันมีอะไรอ่ะ
โอ้แสบตาจังเลยมีมีแต่ไฟสตู
มันมีมันมีอ๋ออัน อันนี้แสงไฟสตู
เอาเหรอ
แต่อันนี้คือตามที่ชายคนนั้นเล่าเขาเจอแสงไฟประหลาดอยู่บนท้องฟ้า
แสบตาจัง กระสือเปล่า
เขาเชื่อเหลือเกินไม่เขาบอกเขาเชื่อเหลือเกินว่านั่นต้องใช่ ยู เอฟ โอ แน่ๆเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
เหรอ อืม
เขาเห็นแบบเนี้ยมาสามครั้งแล้ว
จริงหรือเปล่า
มั่นใจเลยว่าต้องมีมนุษย์ต่างดาวแน่ๆ
มันดาวต่างดุษเหรอ
เออ
ไหนดูสิ
ไม่มีแถวของเราไม่มีแต่ของเขาอ่ะเขาเชื่อว่ามี
ไหนดูสิ ไหนดูสิ เออเออ
พี่คนนี้เนี่ยอายุสามสิบสี่ปีก็คือนายธีรวุฒิเจริญสุขนะเขาก็เลยบอกว่าขอถ่ายคลิปวัตถุลึกลับเนี่ยเอามาให้เราดู
อืม ไหนดูสิ
แล้วลองพิจารณากันดูว่ามันคืออะไร
อ่าอ่า
เออ
สุดบินต่ำมาก โอ้โห สุดจะ โอ้โหบินต่ำ ออกหายไปเลยวะ
หรอ
อะไรอ่ะ
ทุกคนคิดว่ายังไงชัดไหม
มันจะเป็นหิ่งห้อยมันก็ไม่ใช่นะ
ทุกคนบอกชัดนะ
เออกระสือหรือเปล่า
ไม่ใช่
ดูซิมีไส้ไหม
มันจะไปอยู่อะไรตรงนั้น
เออ
แล้วมันก็เคลื่อนด้วยนะเคลื่อนตัวเคลื่อนที่
บอกบินอะไรนะบินต่ำมาก
แต่บินต่ำแต่ถ้าเป็นเครื่องบินบินต่ำขนาดนี้คงไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
แล้วถ้าเป็น ยู เอฟ โอ บินต่ำขนาดนี้จะใช่เหรอเขาจะมาให้เราเห็นแบบต่ำขนาดนี้
นั่นน่ะสิแล้วมันจะใกล้ขนาดนี้เหรอ
นั่นน่ะสิแต่เขายืนยันนะว่าเขาเห็นแบบนี้สามครั้งแล้วนะ
โอ้ เออ
เออมันยังไงเนี่ยก็เลยเอาคลิปนี้เนี่ยมาให้พวกเราเนี่ยช่วยกันพิจารณาหน่อยนะคะเพราะลักษณะมันเป็นทรงกลมมันมีสีส้มลอยอยู่บนฟ้าจากทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตกช้าๆค่อยๆเคลื่อนไปนะคะก่อนที่เจ้าวัตถุลึกลับเนี่ยมันจะหายวับไป
อืม ปึ๊บไปเลย
ฟลุปไปนะถามว่าถ่ายได้ที่ไหนคุณพี่เขาก็บอกว่าอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านไผ่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
อ่าอ่า อ่า
เจอช่วงเวลาประมาณสักสองทุ่มครึ่ง
เหรอ
ใช่เขาก็เล่าต่อบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยอยู่บนชั้นสองของบ้าน
อืม
แล้วก็มองออกไปทางท้องฟ้าทางฝั่งทางอำเภอชนบทก็ไปเจอวัตถุดังกล่าวเนี่ยลอยบนฟ้าระดับต่ำมาก
อืม
ไม่สูงเออต่ำๆแน่เขาก็เลยไม่ได้ละเออก็เลยต้องรีบเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้เออวัตถุลึกลับเนี่ยมันก็ลอยไกลออกไปเรื่อยๆประมาณสัก
ประมาณนี้ประมาณนี้
หนึ่งถึงสองกิโลเมตร
ลงมือถือถ่ายอย่างเงี้ยนะ
ถ่ายเลยแล้วแล้วเขาก็บอกว่าอุ้ยได้เห็นอยู่อย่างนั้นน่ะหนึ่งสองหนึ่งถึงสองนาทีเลยนะ
เนี่ยเหรอ
ก็นานอยู่นะพี่เจต
แล้วหนึ่งถึงสองกิโลก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ
ไกลเขาก็ถ่ายแผ่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจะได้เก็บภาพไว้เป็นหลักฐานอะไรเงี้ยว่า
แล้วยังไงแล้วเขาที่ผ่านมาเขาเคยเห็นเหรอ
จริง ใช่เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะตนเองมีประสบการณ์เห็นวัตถุลึกลับแบบนี้เนี่ยมาสามครั้งละ
ยังไง อืม
ครั้งแรกเนี่ย เคยไปเห็นที่นู่นที่เขากะลาจังหวัดนครสวรรค์
อ่าอันนี้ดังอันนี้ดังเคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้
เออ
ที่ว่ามีคนเถียงกันเอามี ยู เอฟ โอ มี ยู เอฟ โอ ยู เอฟโอ
ใช่
อ่ะ
แต่ถามถามตัวเขาเขาบอกผมเนี่ยถ้าถามผมนะ
เชื่อว่า
เชื่อเลยว่ามีจริงๆ ยู เอฟ โอ เนี่ย
จริงเหรอ
เออเขาบอกแบบนั้นน่ะ
อืม อืม
อ่ะลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
อ่า
พอดี เงยหน้าขึ้นไปเห็นแสง แสงซึ่งเป็นวัตถุ สะท้อนแสงได้เป็นลักษณะคล้ายๆดาวแต่บินต่ำมาก ผมก็เลยรีบรีบวิ่งไปจับกล้องมาถ่ายดู ประมาณหนึ่งหนึ่งนาทีกว่าครับ ครับผม แล้วจากนั้นมันก็หายไปเลยครับ
ความเชื่อเราเราคิดว่าสิ่งลี้ลับนอกโลกนี่มีจริงไหม
ก็จริงนะครับเพราะพระพุทธเจ้าก็ยังเคยตรัสมาแล้วว่า มีอยู่สี่ทวีป
โอ้อันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขานะเขาเชื่อว่ามันมี
อ๋อ ขนาดว่านี่ไงพระพุทธเจ้ายังเคยบอกเลยว่าเนี่ยมนุษย์เราอ่ะมีถึงสี่ทวีปเออนะคะหรือว่าอีกทวีปหนึ่งเนี่ยในในสี่ทวีปนี้เนี่ยอาจจะเป็นทวีปของแบบ
อืม
ต่างดาวไหม
เออที่เรา
มียู เอฟ โอ หรือเปล่า
ที่เรามองไม่เห็นที่เราไม่เคยไม่เคยสัมผัสมาก่อน
เออเขาเชื่อแบบ เออ
นะอันนี้ก็
หรือไงอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
แต่พี่ก็ไม่รู้มันคืออะไรนะมันแวบแวบแวบมันก็
ก็หาคำตอบยังไม่ได้มันคือ
มันก็พูดได้หลายอย่างถ้าเป็นทุ่งนาก็อาจจะเป็นคนหากบเปล่า ไฟส่องเงี้ยป่ะหรือว่าคนจุดไฟคนทำอะไรสักอย่างหรือเปล่าอันเนี้ยนะ
ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันมันก็เป็นไปได้แหละ
ตามหลักวิทยาศาสตร์อ่ะ อืม
น้องแต่ว่าในส่วนของคนที่เขาเชื่อเขาก็เชื่อว่าเออมันก็มีจริงๆนะ
อืม เออนะ
ยูเอฟ โอ อะไรพวกเนี้ยอืม
ก็เป็นความเชื่อแล้วกันแต่เมื่อกี้ แหงนมองมากไปหน่อยเริ่มเวียนหัวแล้วเนี่ย
<laughs>
ตาพร่า ตาพร่าเลยเนี่ยเพราะว่าเห็นแสงไฟในสตูเนี่ยโอ้โห
บอกว่าอย่าไปจ้องนานเออเพราะว่าของเราไม่มี
เออ
<laughs> มีแต่แสงไฟแล้วเขาก็บอกด้วยว่าพื้นที่ของเขาที่เขาเห็นมาสามครั้งใช่ไหมเขาก็คิดว่าเอ๊ะไอพื้นที่ของเขามันเป็นสนามแม่เหล็กหรือเปล่า
เออ อ๋อเหรอ
ดึงให้แบบพวกยานอวกาศพวก ยู เอฟ โอ อะไรต่างๆเนี่ยมาบินแถวนี้เออ
เป็นฐานเป็นฐานบัญชาการเนี้ยเหรอ
เออ
เออนะ
เออ
เอาไม่รู้
<laughs>
อ่ะค่อยว่ากันมาดูอีกเรื่องนึงอันนี้ก็พิสูจน์ยากเหมือนกันเพราะว่าที่ เอ่อเป็นเหตุการณ์ของหญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าป่วยอาการประหลาด ญาติเชื่อว่า ถูกผีเข้า
หรอ
เออแล้วบางวันทำไงรู้ไหมถือมีดต่อสู้กับผีไปดูกันหน่อยนี่หญิงคนนี้อายุห้าสิบสองปีอาการคล้ายๆกับถูกผีเข้าไหนบิวดูสิคุณผู้ชมดูสิเห็นไหมถือมีดแล้วก็ท่องบัวมามาเห็นไหมไหนท่องอะไรเนี่ยบริกรรมคาถาเห็นไหมน่ะ
อุ้ยนี่ถือมีดน่ากลัวโอ้ยคุณพี่
นี่นี่ เออ แล้วก็บอกว่าถูกผีแมวดำอยู่ตรงนั้น
ฮะผีแมวดำ
ผีแมวดำมันตามมาก่อกวน
อืม
ทำให้เธอเนี่ยไม่ได้หลับได้นอน พอลุกยืนดูก็ไม่เห็นแมวดำสักตัว ลูกๆก็เอาคลิปเนี่ยมาร้องกับสื่อมวลชนให้ช่วยเหลือหน่อยเพราะไม่รู้ว่าแม่เนี่ยป่วยเป็นอะไรกันแน่
ค่ะ
ไม่รู้ว่า แม่เนี่ยถูกคนประสงค์ร้ายเนี่ยทำคุณไสยใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของหญิงดังกล่าวฮะอยู่ที่หมู่ที่เจ็ดตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นี่เองชาวบ้านก็มารวมกลุ่มพูดคุยกันนะครับบอกว่าหญิงในคลิปเนี่ยชื่อว่านางลำดวนเออช่วงนี้พบเรื่องประหลาดบ่อยๆบอกว่ามีผีมาเขย่าประตู
อุ้ย
เชื่อว่าบ้านเนี่ยที่ทำเนี่ยมีวิธีการปล่อยของใส่เขาแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านไหนกันแน่พูดไปไม่มีใครเชื่อนะครับอยากจะให้หมอปลาต้องมาพิสูจน์แล้วแหละหมอปลาเข้ามาพิสูจน์หน่อยนะครับเอาฟังเสียงคนที่อ้างว่าถูกผีเข้ากันหน่อย
อืม อืม ค่ะ
ไม่แล้วเราเห็นตัวไหม
แต่ถ้าเราแฝงตัวมา
เราเห็นตัวไหม
ฮะ
เราเห็นตัวเขาไหม
ไม่เห็นมองไม่เห็น
อ้าวแล้วเราเราถือมีดทำไม
ฟังนะ ผีอ่ะมันไม่เห็นแล้วก็ให้เราเห็นตัว ใครเห็นผีมั้งล่ะ
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเป็นผี
ถ้ารู้ที่มันมีควันกินดีเออกินยาเออซากศพมันมาเลย แล้วมันขยาพระลมอย่างเลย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 เนี่ยแล้วก็เลยบอกว่า มึงยกแต่แต่ที่นี่นะที่นู่นไม่มีมีดนะยกไม่ถึง มึงบ่มพ่อมันมาถึงที่มันด้วยมันเลยแรงเป็นเดือนแล้วนะคะ เขาทรมานมากเลยมันไม่ยอมแทงแม่ตาไปแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อของคุณป้าเขาอะเนาะ
ค่ะ
เออป้าเขาบอกเขาเห็นน่ะ
ตัวเขาเห็น
มันมันมันได้กลิ่นด้วย
อืม
แต่ฟังดู <laughs> พี่ผู้สื่อข่าวก็เหมือนจะแบบว่าก็พยายามจะซักจะถามมันว่ามันจริงหรอป้าจริงไม่เห็นได้ไงมันจะเห็นได้ไงเรามัน
คนอื่นไม่เห็นแต่ตัวป้าเห็น
เออแต่
แต่ไม่รู้สิเห็นป้าแกถือมีดแล้วเราเป็นห่วง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อันนั้นน่ะอันตรายของจริง
ใช่ใช่ใช่ อืม
เออ
แล้วก็ลูกบอกว่าเคยพาแม่เนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดชลบุรีแล้วก็โรงพยาบาลที่นครสวรรค์แต่ว่าการแม่ก็ไม่ดีขึ้นนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องลี้ลับ
อืม
เคยพาแม่ไปอาบน้ำมนต์เหมือนกันแล้วก็รักษาทั้งแผนปัจจุบันหรือว่าไปหาทางหมอพระก็ไม่หายอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาช่วยหน่อย
เหรอ อ๋อ
เออเพราะว่าคงอยากจะให้แม่หายจริงๆเออ
หาย เพราะแกก็เป็นห่วงอะเนาะเพราะอยู่ดีๆวันดีคืนดีมาเดินถือมีดแบบนั้นเนาะ
ถูกถูก
เออ
เดี๋ยวจะอันตรายคนอื่นด้วยไง
ใช่ไง
เออทางแพทย์โรงพยาบาลอำเภอท่าตะโกลงพื้นที่ไปตรวจสอบอาการบอกว่าประวัติคนไข้เนี่ยมีประวัติการรักษาโรคภูมิแพ้ตัวเองเดี๋ยวตอนนี้ก็จะมีการประสานแพทย์เฉพาะทางหรือว่าแพทย์ที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบอีกครั้ง
อ๋อ
แต่ว่าผู้สื่อข่าวบอกว่าตลอดเวลาที่ผู้สื่อข่าวทำข่าวแล้วก็เฝ้าดูพฤติกรรมนานนับชั่วโมงก็พบว่า
เป็นไง
คุณป้าเนี่ย
อ๋อ
เหมือนพูดพึมพำพึมพำคนเดียวตลอดอะ
คนเดียว
ฟังก็ไม่รู้เรื่องนะอย่างที่เราฟังเมื่อกี้จับใจความไม่ค่อยได้ รู้แต่เพียงว่าให้ไป ซื้อเลข
อ๋อ
บอกเลขด้วย เนี่ยบอกเลข
อะไรอ่ะ เลขอะไร
เลขมาไม่บอก